คิดอะไรอยู่ คิดอะไรอยู่ถึงออกหมายเนี่ยนอนห่มผ้าอยู่บ้านก็ดีแล้วดูหมอกนิดนะ เฮ้ยหนาว ก็มีนะก็มาตีเหยื่อปลอมเหมือนกันนะตีกระสูบ ล่าสุดป่วยแล้วน้ำมูกไหลแล้ว
High heel boots and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me. Turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the
เทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันเด้อในการเคาะเหยื่อ การเลือกใช้เหยื่อนะ ที่จริงอ่ะมันควรจะใช้เหยื่อตัวเล็กกว่านี้ ขาดกูว่าแล้ว
คำเตือน รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียงพฤติกรรมไม่เหมาะสม ความรุนแรง โปรดจำไว้ว่านี่คือ คลิปตกปลาหาอยู่หากิน เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี และผู้ใหญ่ที่ยังแห้วอยู่ อย่าลืมไปหากบยางค่าย TF มาติดกล่องกันไว้ด้วยนะจ๊ะ
คิดอะไรอยู่ คิดอะไรอยู่ถึงออกหมายเนี่ยนอนห่มผ้าอยู่บ้านก็ดีแล้วดูหมอกนิดนะ เฮ้ยหนาว เฮ้ย14 องศาเด้อตอนนี้นี่ขนาด7 โมงแล้วนี่ เฮ้ยคิดอะไรอยู่ เฮ้ย เฮ้ยนอนห่มผ้าอยู่บ้านก็ดีอยู่แล้ว ออกมาทำไมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยหนาว เฮ้ย ถึงที่หมาย อรุณสวัสดิ์ยามเช้ากันนะนักตกปลาทุกท่านวันนี้มาพบกับผมในช่อง TUL Fishing เช่นเคยนะเดี๋ยววันนี้เราไม่ได้มาตีปลาช่อนนะวันนี้มาตีปลากระสูบนะดูอากาศด้วยโอ้โหนี่ตอนนี้7 โมงกว่าดูหมอกดูดิเนี่ย14 องศาด้วยตอนเนี้ยโคตรหนาวเลยวันนี้ก็ คิดเลยไม่รู้อยู่นอนห่มผ้าอยู่บ้านก็ดีอยู่แล้วนะแต่ด้วยความเสี่ยงไงไม่ได้ตีกับปอมาประมาณ2 อาทิตย์นะด้วยความหนาวปกติมัน9 ถึง 10 องศาเลยแต่ตอนนี้มัน14ก็ ดีขึ้นมานิดนึงจากปกติของทุกเช้านะก็เซตอุปกรณ์วันนี้เป็นชุดคัน spinning นะเป็นคัน Ashino 40 นะ weight 6-12 รอกเป็น Daiwa Revros LT นะ XH เบอร์ 2000 แล้วก็สาย PE 1 นะแล้วก็สายช็อค 20 ปอนด์เหยื่อทั่วไปเลยกระสูบแต่ผมชอบใช้ sinking นะเดี๋ยว ลองหากระสูบดูนะตอนนี้ นกกระยางมาไล่ตรงนู้นฝูงกระสูบขึ้นตรงนู้นนะ ไปครับลุยอย่าลืมกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้กันนะครับไปแล้วพร้อมแล้วลุยดีกว่าหนาว ลุย ตอนนี้ก็ย้ายมาอีกฝั่งนะ ก็ ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะลอกใหม่นะดูดิ แนวนี้แมคโครมาลอกไม่รู้ ตัดหมอกเห็นหรือเปล่านะ ก็มีนะก็มาตีกับปลอมเหมือนกันนะตีกระสูบ ล่าสุดป่วยแล้วน้ำมูกไหลแล้ว <laughs> หนาว โอ้โหอากาศดีๆอย่างนี้ยามเช้า จะได้ปลาไหม <laughs> ที่จริงน้ำมันใสมาสักพักนึงแล้วนะน่าจะเกือบอาทิตย์แล้วนะ แต่ผมหนาว ผมเลือกที่จะนอนห่มผ้า ไม่ได้ออกมาตีคนก็คงมาตีได้ไปเยอะแล้วมั้งช่วงที่น้ำมันใสแรกๆนะ มันก็น่าโดนไปเยอะอยู่อะ <laughs> นี่มันหนาวไม่ไหวหนาวขนาด14องศายังป่วยอ่ะยัง มีน้ำมูกน้อยเลย นี่เขาก็มาตีเหมือนกันนะ ก็คงมีคนมาตีอยู่เรื่อยๆ คนมาตีไปหลายวันแล้วคง บางตัวลงไปเยอะ แต่คิดว่ายังไงมันก็ต้องเหลือ เดี๋ยวเราจะหาช็อตปลากัดให้ดูนะตอนนี้ถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อน หนาวหนาวไม่ไหวเลย <laughs> ไม่อยู่ น่าจะตัวเล็ก ใหญ่เลยนี่หว่าใหญ่ก็มี เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนี้มันตีไปได้นะมันองศามันไปได้ มีแต่กิ่งไม้ทั้งนั้นน่ะเห็นกันนะ ป๊อปเปอร์น่าจะเคาะเรียกได้นะเดี๋ยวจะเปลี่ยนป๊อปเปอร์ดีกว่า ผิวน้ำ โอ้ย แต่รู้ละตรงนี้ยังไงก็มีตัว เมื่อกี้กัดไม่โดนไปทีนึงแล้วก็ ไล่ลูกปลาตรงนี้เดี๋ยวต้องป๊อปเปอร์น่าจะเรียกได้นะ แต่ตอนนี้หนาวหนาวมาก เนี่ย ตามแล้วแต่กัดไม่โดน ตัวเล็ก ไม่ใช่กระสูบด้วย อะไรนะเหมือนช่อนเลยนะน่ะ ช่อนกะ อูใหญ่ด้วยนะ ช่อนใหญ่ว่ะ ช่อนแม่น้ำ ใหญ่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 ช่อนใหญ่ โอ้โห ขนาดหนีมาแล้วก็ไม่พ้นอ่ะดูขนาดดิโอ้โห ดันโล 7-8 ขีดด้วยล่ะ พอแล้วกระสุนมันไม่ได้ตุ้มอย่างนี้นะดูดิ ดูความใหญ่ดูเทียบกับแขนกับศอกดิอ่ะ ศอกเลยอ่ะ โคตรเดือดโคตรอันตรายดูเมืองสายหมอกนะวันนี้มาหากระสูบก็ยังหนีไม่พ้นปลาช่อนอยู่ดีอ่ะ ช่อนในน้ำเดี๋ยวอ้วนๆเลยดูดิกระสูบมันเพิ่งไล่ดูดิ โคตรเดือดแจ๋ว กัดป๊อปเปอร์นะ นะครับแต่ต่อไปครับแต่แรกเปิดหัวด้วยปลาช่อนแล้วนะ ลงมาตุ้มเดียวไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะมันเป็นหมอกด้วยนะไปนะครับต่อไปครับดู เทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันเด้อในการเคาะเหยื่อ การเลือกใช้เหยื่อ ที่จริงอ่ะมันควรจะใช้เหยื่อตัวเล็กกว่านี้แต่ในกล่องมันมีแค่นี้ <laughs> ก็เลยต้องใช้อย่างนี้แหละ อันนี้ป๊อปไม่ค่อยติดเพราะอยู่สูง เดี๋ยวจีนเอาเลยมากฮะ ป๊อปช้าป๊อปเร็วป๊อปสองจังหวะแล้วแต่คนเลยนะ ว่าผมเคยโดนบอสแถวนี้มาหลายรอบคิดว่ามันมีตัวใหญ่ แต่ไม่มีอยู่เว้ย ลงหมดแล้ว ถ้าไม่ลงก็โดนเลยขนาดเบ็ดปักมีอยู่ริมฝั่งมีสองหลังเลย <laughs> ตรงนี้ สองหลังเลย ก็ต้องตามหากันต่อไป ไม่ค่อยอยากเอาเหยื่อลงใต้น้ำสักเท่าไหร่ กลัวติด ป๊อกป๊อกปุ๋งปุ๋งเนี่ย ปกติถ้ามันมีตัวมันก็ทุ่งมากัดอะป๊อปไม่สวยมันก็เด็ก กระสูบมันเป็นอะไรที่เดาใจไม่เคยได้เลย บางทีป๊อปสวยๆนะ ไม่กิน ป๊อปสเปะสปะแบบลูกเหยื่อโดดหนีตายป๊อปเป๋ๆอะไรเงี้ยกัดมันชอบเหมือนว่า มันต้อนฝูงแล้วลูกปลากระโดดแล้ว action เราเสียแล้วมันกลายเป็นโดดมั่วๆมันก็กัดนะ คือกระสูบเป็นอะไรที่ อธิบายไม่ถูกว่ะ <laughs> มันอยู่ที่ประสบการณ์ซะส่วนใหญ่นะ บางทีขึ้นไล่ลูกปลาต่อหน้ายังไม่กัดก็มีมันรู้ว่าปลาจบด็อกเตอร์มา แต่นี้ปลาน่าจะไม่ค่อยมีบางตัวถึงมีก็อาจจะตัวเล็ก พอไล่มา3เหยื่อแล้วมัน ไม่มีอาการเลยมีไอช่อนฟุกมาตัวนึง แดดเริ่มมาหมอกเริ่มจางแล้วนะ ตีเบี้ยวเลย เดี๋ยวต้องโดดพึบ ไม่ให้เหยื่อติดไม่ให้เหยื่อติด เดี๋ยวย้ายไปฝายตรงนู้นดีกว่านะ ฝายอยู่นู่นเดี๋ยวขี่รถอ้อมไปไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะไป
แยกไหมเนี่ย
ย้ายหมายกันก่อนจะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย มันแห้งเลย <laughs> ไม่มีขึ้นฝูงเลย เอา ลองดู คงจะเหลือแต่ตัวเล็กว่ะ ครึ่งโลนี่คงใหญ่สำหรับน้ำสภาพอากาศสภาพหมายอย่างนี้แล้วนะแห้งแก๊กเลย เป็นหาดมาแล้วอะ ล่องลึกก็แม่งมีแต่ตะแกรง มันตื้นมากเลย เฮ้ย สูตรเล็กกับสูตรเล็ก โอ้ยเนาะ หายากเนาะ สนัก เห็นปะ น่าจะสนักนะน่าจะไม่ใช่กระสูบ เห็นตัวมันเรียวๆมัน ไม่น่าใช่กระสูบ น่าจะเป็นปลาสนัก หายไปเลย มาตัวเดียวอย่างเงี้ยน่าจะสนัก กำลังมาเนี่ย แต่ไม่โดน แล้วก็ไม่ซ้ำด้วยนะประเด็น ขาดกูว่าแล้ว
ไอ้สัส พูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
อ่ะครับแล้วก็คงต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะผลงานปลารวมทั้งหมดวันนี้ก็แต้มเดียวนะโอ้ยหนีปลาช่อนไปตีปลากระสูบก็ยังไม่พ้นปลาช่อนอยู่ดีนะ ผมใส่ผมมันคงดวงสมพงกับปลาช่อนนะ ตีอะไรไปลงแม่น้ำก็ยังเจอปลาช่อนอยู่ดีก็ตามนั่นแหละ <laughs> ไม่มีปลากระสูบให้รับชมแต่ก็มีกัดให้เห็นนะมีโฉบๆเล็กๆนะน้ำมันแห้งแล้วก็เหลือแต่ตัวเล็กๆนะคงหาไซบอสยากหน่อยก็เดี๋ยวจะพยายามตามหาให้ดูนะก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง TUL Fishing นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาก่อนสวัสดีครับดูดิจากตอนเช้าหมอกลงจะจัดหนาวๆเลยแดดร้อนแล้วไปครับ ลุย